สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ กลับมาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานการตลาดออนไลน์นะคะ งานนี้รับหลายอัตรากันเลยทีเดียวค่ะ รายได้สูงสุดถึง สี่หมื่น บาทต่อเดือนกันเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆที่สนใจไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ ไม่อยากพลาดข่าวสารงานใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ บริษัทสยามชัย อาณาจักรเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใหญ่และถูกที่สุดค่ะ เปิดรับสมัครพนักงานตำแหน่งการตลาดออนไลน์นะคะ หลายอัตราค่ะ โดยคุณสมบัติของผู้สมัครค่ะ เพศชายหรือหญิง วุฒิการศึกษาระดับม สาม ขึ้นไปค่ะ ใช้คอมพิวเตอร์เบื้องต้นได้ มีทักษะในการสื่อสารค่ะ รักการทำงาน มีประสบการณ์ขายมาก่อนจะพิจารณาเป็นพิเศษนะคะ โดยรายได้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สี่หมื่น บาทค่ะ ทำหน้าที่ตอบแชท รับออเดอร์ลูกค้าที่สนใจเครื่องใช้ไฟฟ้าทาง Facebook ไลน์ แอด และทางโทรศัพท์ค่ะ ติดต่อประสานงานกับฝ่ายขายหน้าร้าน สวัสดิการที่จะได้รับนะคะ มีประกันสังคมค่ะ วันหยุดและค่าคอมมิชชั่น สำหรับผู้ที่สนใจสมัครนะคะ สามารถไปสมัครและสัมภาษณ์ได้ด้วยตนเองค่ะ ที่บริษัทสยามชัยเซอร์วิสจำกัดค่ะ สำนักงานใหญ่ซอยรังสิตนครนายก สี่สิบหก นะคะ และสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ แปด สอง สาม ค่ะ คุณมิ้นค่ะ งานนี้เหมาะกับคนที่ชอบตอบแชทคุยกับลูกค้านะคะ อย่าลืมกดแชร์ไปให้กับคนข้างๆที่เหมาะกับงานนี้ด้วยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ